ใครคือจอร์จี้ มามาร์ดาชิวิลีผู้รักษาประตูร่างยักษ์ที่ลิเวอร์พูลกำลังจะเซ็นสัญญา ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับจอร์จี้ มามาร์ดาชิวิลีผู้รักษาประตูของไอ้ค้างคาววาเลนเซีย ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เขาเป็นใครกันและจะเข้ากับทีมได้อย่างไร ตามการรายงานในสเปนนะฮะลิเวอร์พูลกำลังเจรจากับวาเลนเซียกับข้อเสนอที่ตกลงมามาร์คดาชิวิลีจะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปเล่นให้กับ ไอ้ค้างคาววาเลนเซียแบบยืมตัว1ฤดูกาล โดยนักข่าวในเมอร์ซี่ไซด์ยืนยันว่าสโมสรมีความสนใจแต่ก็ยังมีรายละเอียดบางอย่างที่ยังไม่ตรงกันเกี่ยวกับความคืบหน้าของข้อตกลงแต่ล่าสุดใกล้ที่จะปิดดีลกันได้แล้ว โดยเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของผู้รักษาประตูที่มีอยู่ภายในทีมลิเวอร์พูลอยู่แล้วและสถานการณ์นี้อาจพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วในอีกไม่กี่วันข้างหน้าจอร์จี้ มามาร์ดาชิวิลีคือใครกันแน่เขาอายุ 23 ปีนะฮะตำแหน่งผู้รักษาประตูสัญชาติจอร์เจียประวัติการเล่นเริ่มต้นที่สโมสรดินาโมเทบิลิซีฤดูกาล 2012 ถึง 2021 และถูกยืมตัวไปสู่สโมสรรุสตาวีในปี 2019 หลังจากนั้นก็ย้ายแบบยืมตัวอีกครั้งไปที่สโมสรโลโคโมทีฟเทบิลิซียืมตัวในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 และย้ายมาร่วมทีมไอ้ค้างคาววาเลนเซียในปี 2021 ถึงปัจจุบันเขาเป็นผู้รักษาประตูตัวหลักของไอ้ค้างคาววาเลนเซียในช่วง2ฤดูกาลครึ่งที่ผ่านมานะครับหลังจากย้ายมาจากดินาโมเทบิลิซีในปี 2021 หลังจากช่วงแรกที่ถูกยืมตัวไปเล่นให้กับ FC รุสเตวีและโลโคโมทีฟเทบิลิซีเขาลงเล่นให้กับสโมสรในสเปนไปแล้วทั้งหมด 100 นัดรวมถึงในนัดชิงชนะเลิศโคปาเดลเรกับเรอัลเบติสในปี 2022 ซึ่งวาเลนเซียแพ้ในการดวลจุดโทษไป 6-5 จนต้นปีนี้เขาทำลายสถิติของวาเลนเซียสำหรับการลงเล่นติดต่อกันมากที่สุดในศึกลาลีกาสเปนโดยจำนวน 69 นัดติดต่อกันเราเคยเห็นเขาจากที่ไหนมามาดาชิบิลีเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญที่ช่วยให้ทีมชาติจอร์เจียผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งถือเป็นทีมที่สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ชมในการแข่งขันกับสาธารณเช็กเขาได้รับรางวัล Man of the Match และทำสถิติเซฟลูกยิงได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของผู้รักษาประตูทั้งหมดในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของศึกฟุตบอลยูโรโดยจำนวนถึง 11 ครั้งตามข้อมูลจากฟุตม็อบเขาจบการแข่งขันด้วยสถิติการเซฟต่อ 90 นาทีมากที่สุดถึง 7.5 ครั้งและการป้องกันประตูได้มากที่สุดถึง 4.7 ครั้งสไตล์การเล่นของเขาเป็นอย่างไรมามาร์คดาชิวิลีป้องกันประตูได้ดีเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ว่องไวและรวดเร็ววิกตอร์มอนจิกองหลังที่เคยฝึกซ้อมร่วมกับมามาร์คดาชิวิลีที่ดินาโมเทเปซิรีกล่าวกับ Breaking the Line เมื่อปีที่แล้วว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่รับมือลูกยิงต่ำได้ดีเขาถึงลูกบอลที่อาจเป็นเรื่องยากสำหรับผู้รักษาประตูที่สูงกว่าเช่นติโบโกตัวหรือ ดอนนารุม่าที่มักจะมีปัญหาในจุดนี้ ปฏิกิริยาตอบสนองของเขายอดเยี่ยม ในขณะที่ความรวดเร็วในการออกมาตัดบอลและความสามารถในการยืนขวางเพื่อป้องกันการดวลตัวต่อตัวทำให้นึกถึงอาลิซงเบเกอร์ ด้วยความสูง 6 ฟุต 6 นิ้ว เขาจึงมีอำนาจเหนือกว่าในพื้นที่ของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย มีความรู้สึกว่ามามาร์คดาชวิลี่เป็นผู้รักษาประตูที่เน้นการเซฟมากกว่าการออกมาตัดบอลแบบ sweeper keeper อย่างอลิซงเบเกอร์ แต่มีความเชื่อว่าเขาสามารถพัฒนาเป็นผู้เล่นรอบด้านได้มากขึ้น ภายในทีมลิเวอร์พูลได้ลิเวอร์พูลสนใจเขาจริงเหรอดูว่าจะเป็นเช่นนั้น ความก้าวหน้าของความสนใจของลิเวอร์พูลอยู่กับแหล่งข่าว โดยรายงานจากสเปนอ้างว่าข้อตกลงใกล้เสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งก็มากกว่าแหล่งข่าวในเกาะอังกฤษ แหล่งข่าวใกล้ชิดบอกว่าลิเวอร์พูลยืนยันว่ากำลังใกล้ชิดจะปิดดีลมามาร์คดาชิวิลี่ในการย้ายทีมครั้งนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่แหล่งข่าวจากวาเลนเซียระบุว่าเขาตกลงที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว หากสามารถสรุปข้อตกลงระหว่าง2สโมสรได้ ส่วนโค้ชพูดถึงเขาไว้ว่าอย่างไร ระหว่างการถ่ายทอดสดการแข่งขันทีมชาติจอร์เจียชนะโปรตุเกสไป 2-0 ในรอบแบ่งกลุ่ม ในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ผู้จัดการทีมของท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างอังเก้ปอสเตโกกูกล่าวชื่นชมผู้รักษาประตูของทีมชาติจอร์เจียรายนี้ไว้ว่าพวกเขามีผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมามาร์คดาชูลี่เป็นคนที่ทุกคนกำลังจับตามองปอสเตโกกูกล่าวเขามีฤดูกาลที่แข็งแกร่งกับวาเลนเซียและเมื่อคุณมีผู้รักษาประตูที่แข็งแกร่งอยู่ในฟอร์มที่ดีมันจะช่วยให้คุณอยู่ในเกมได้ การพูดคุยกับแอนฟิลด์วัตอดีตแมวมองของดินาโมเทบิลิซีไมฮันสกาบาคาวาวีให้ข้อมูลเชิงลึกที่เกี่ยวกับสิ่งที่มามาร์คดาชิวลี่นำเสนอนอกเหนือจากการเสียบลูกเขามีภาวะผู้นำการสื่อสารที่ดีและการปรากฏตัวในประตูของมามาร์คดาชิวิลี่ทำให้กองหลังทั้งแผงมีความมั่นใจมากขึ้น ส่งผลให้กับพวกเขาเล่นในอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเขาอธิบาย ความมั่นใจและบุคลิกของเขาเป็นสิ่งที่จอร์เจียต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทีมที่มีอายุน้อยเช่นนี้ มาฮันกาสเซเวลียังให้ความมั่นใจเกี่ยวกับความสามารถในการเล่นบอลด้วยเท้าของผู้รักษาประตูในวัย 23 ปีรายนี้โดยกล่าวว่าเกี่ยวกับความสามารถในการเล่นบอลด้วยเท้าของเขาผมต้องบอกว่าเขาพัฒนาขึ้นอย่างมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นเพราะเขามีโค้ชผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่วาเลนเซีย แม้แต่ในช่วงแรกของเขาที่วาเลนเซียเขามักจะทำผิดพลาดและไม่มีประสิทธิภาพในด้านนั้นแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้คุณสามารถเห็นได้ชัดเจนว่าเขาสบายใจและมั่นใจในการเล่นบอลกับเท้ามากขึ้น เขาจะเข้ากับลิเวอร์พูลได้อย่างไรหากเขาย้ายมาร่วมทีมของอาร์เนอ สล็อตในช่วงสมัยนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามามาร์คดาชิบลีจะเป็นตัวสำรองของอาลีซงเบเกอร์แต่การพูดคุยเกี่ยวกับการย้ายทีมครั้งนี้เป็นเรื่องการวางแผนสืบทอดตำแหน่งโดยมีความยอมรับว่าเวลาของผู้รักษาประตูชาวบราซิลอาลีซงเบเกอร์ในเมอร์ซีไซด์นั้นมีจำกัดแล้วและอาจเหลือเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเนื่องจากเขามีความสนใจสูงจากลีกซาอุดิอาระเบีย ลิเวอร์พูลมีแผนที่จะปล่อยผู้เล่นชาวจอร์เจีย ยืมตัวไปก่อนแม้ว่าจะไม่สามารถย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกได้ทันทีเขาอาจจะได้รับประสบการณ์สูงสุดจากที่อื่นก่อนที่จะกลับมาเป็นตัวจริงในถิ่นแอนฟิลด์ ยังไม่ชัดเจนว่าสถานการณ์นี้จะส่งผลต่อเควิน เคลเฮอร์อย่างไรหรือแม้แต่วิเทสลาฟ จารอส แต่ด้วยความที่ มีผู้เล่นชาวไอริชต้องการเป็นผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งนี่อาจเป็นก้าวแรกที่ช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมายนั้นก็คือการย้ายออกจากทีมของเคลเฮอร์เพื่อไปเป็นมือหนึ่งของที่อื่นบทบาทของอาริซงและเคลเฮอร์จะถูกแทนที่โดยมามาร์ค ดาชิวิลี่และจารอสในอนาคตนะฮะ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your story.